สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่ทุกท่านเลยจ้า อ้าวแม่ลูกสปาโคนแล้ว ไงโม ถึกรถพ่อใหญ่ ถึกให้แท้ถึกให้แท้ เอาเอา
ไป
ถึกให้แท้
ไป
เล่นแล้วไปอาบน้ำแม่โม่เย็นเย็น
เดี๋ยวฟองมัน เอาแล้ว
อ้วนกับเล่นคือกันติ
เพราะว่ามันตกลงกับพ่อแล้ว เกิดแต่ปอกมัน
อ๋อสักลายให้แม่ สักลายให้แม่โม่แล้ว ถือตาโอ้ โอ้เจ้าเจ้าถือตาแม่ มาย่อมมาย่อม คุณนายยิ่งไม่ยอมใหญ่เลยค่ะ โอ้ยนานๆฉันได้เล่นเลย เอาให้เล่นมีแห้งแน่อยู่กับหลูหลานโดน ขอกินมัมมัมก่อน ดูดพอได้ดูดปากเอากัน จุบจุบจุบ อย่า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 หางหางหาง อย่าไปเฮ็ดแม่แบบนั้น ดึงแต่หูแม่ อันเด็ดเด็ดของมาลินคักเลยเหลียวนี่
มันมีตัวอีโม่ก่อน เงา
กินชวนใดชวนน้ำหวน
อืม
เจมา
โอ้ยมันบ่หมด
ใส่มันโฟ
ดู หลายอย่างที่ทำคนจะโอ้ยเลย ตัดมัน
มันโตตัดเหลียวปงของเราบ่
ไม่ใช่ ตัดตัด อันนี้ตอนแดนสูง สูง ก็เรียนรู้อยู่แล้ว
แล้วแม่โม่เอาให้กินบ่เหลือเลยเหลว
เอาไปแม่กินด้วยมันมันหน่อยเยอะเลยไม่กัน
กินเลยล่ะกินเลยล่ะว่าซั่น เอาถูต้นไม้นี่
ไปวัดเป็นข้อถามแล้วไปวัด
ต้น
มันเป็นก็ เงาสูง
มันบ่เหี่ยวหรอวะ
คือว่าไข่น้ำมันบ่หลาย ไว้เป็นบ่เกิด
มันหลายรุ่นแล้วเนาะ
หาร้านก็ตายหมด ไม่เลย เอา
ขอตัวถูชัดๆไปก่อน โอ้ยนี่หน่อยนี่ไปตามเมียโม่รำคาญนี่ดีๆ เอาเอาแม่เล่นเลยเล่นเลย นะโมเหยียบโคลนให้แม่เล่นนะคะ มานี่มานี่ ตกปากหาเรื่องแล้ว บ่ ดีไง แต่บ่กินจ่อยเลยเล่นจ่อย
อยู่ไปที่มา
กินมัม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 ไปอยู่หลุมติ กินกินเดี๋ยวแม่โม่ไปสิ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยจะอ่านไปตาย
ฮะ
อ่านกันเลยแม่จะตายแม่แม่ เมียตาอ่านนะไปอ่านนะ อ่านในเขียนนะเมียไงคนตาย ว่าแต่เมียน้อยเมียน้อยแต่ยายเขียนนะ อ่าน อ่านอะไรกัน เมียตาอ่านเนี่ยตาย
ดูแม่เขาห่วงเล่นอยู่ค่ะ เล่นโคลนหนุกๆเลย
แต่ว่ากันไปยังแต่ไป แม่ไง เมียไงก็ตาย
แม่จับแม่จับ เอาเอา
เอาของห่างมาขายนะ
แม่โมช่วงนี้ไม่ได้ห่วงลูกชายเท่าไหร่เลยค่ะห่วงเป็นบางครั้งนะคะนี่ โอ้ยตกใจมันว่าจะเป็นนี่อย่างนี้ เอาเอาเหยียบก้นให้แม่เล่นแล้ว เอาแม่โม เอาเอา เฮ้ยไปถูเอาน้องตีนั่น <laughs> แม่โมสิทับหัวก้นละเด้อบัดนี้ แม่โมไม่ให้จับเลยนะคะในช่วงนี้ หวงหวงเต้าอีก กวน <laughs> เดี๋ยวก็ห้อง อยากหยอกอยากล้อแม่นะคะ ดูดนมดูดปาก ลำคาญพุ่น ดูดเต้าไม่ได้นะคะดูดปากเอาเลย รักซะเหลือเกินจัง อ่าแม่โม่ไม่ได้เล่นตุ่มจักเทีย วนเล่นเรื่อยๆ ถูนมแล้ว เขาว่าให้กินได้อ้วน ใจหลายมันจะเหม็นเน่าอ่า บอกกินลิ้น เอาเอา ผู้ใดสินอน เล่นกับลูกมีความสุขจริงเลย เอื้อเอื้อ เห็นแม่เขาบนใส่หลังบนใส่หลังอาบใส่หลังแล้วเป็นพาไปอาบน้ำ กวางไปอาบเลยเอานอนเร็วนอนเลย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย หาโอกาสนี้มานานแล้วเมโมนะโมวะ ขึ้นแม่บ่ได้ เอ้ยเอ้ย โอ้ยยังฉีดรถดินต้องเข่าแล้วกองดินต้องเข่าแล้วค่ะนี่ บ่ให้เมียนอนอุ้ย อ้วนอ้วน อ้อนแล้วอ้อนแล้ว แม่โมฉลาดสระน้ำถิ่มหมด อืม นี่ <laughs> ขาหลัง <laughs> ขาหลัง วันนี้ขาหลังใส่แม่อีก เอ้ยเว้ย แม่โม สาดเจ๊จังสาดเพียงเถอะ มันเขาจะฝึกลูกสอนลูกเล่นโคลนนะคะนี่ เขาจะเล่นแบบนี้เล่นแบบนี้แบบนั้นนะคะนี่ โอ้ยนะโมเล่นคือไผ่กัน เล่นเหมือนแม่ทุกอย่างเป๊ะเลย หลุมน้อยๆนี่หลุมส้นโตค่ะนี่แม่กับลูก เจ้าลูกชายอยากให้แม่หยอกล้อนะคะ โอ้ย พ่อกัน นอนลงมาอ้วนนอนลงเออนอนลง อ้อนแล้วอ้อนแล้ว ไอ้โม่เอาขึ้นขี้เลย โอ้ย <laughs> เดี๋ยวเงงเงงเงง เห็นนัวเนี่ยกันเลยค่ะนี่ หลุมน้อยๆนี่เล่นดีดี ถ้าได้ดินเขาจะไปลงฟังผุนเลยค่ะนี่ให้เล่นอยู่ทางผุน ให้แม่ลงน้ำ หลุมน้อยๆกลายเป็นหลุมใหญ่เร็ว อืม เอาแม่โม่ที่ใส่ขาหลังได้บัดนี้ ยันได้ขาหลังอยู่ อย่าเหยียบมันใหญ่แม่โม่ เอาเอา เอาเร็วเอาเร็ว ได้ละ ไปแล้ว เอาแล้วแม่ก็ลูก นัวเนี่ยแล้ว เอาเอา แม่โม่ไม่ได้เล่นยักเทีย หาวแล้วหาวแล้ว แม่หาวแล้ว ว้า สาดใจตาลูกไง อ่านแต่ตานะโมแล้วมาที่หุ่นหุ่น หุ่นหุ่น เอ้ยบังขาหลัง ขึ้นเมียบ่ได้จูตะเก่ง นั่นนั่น ว้านี่ขาดจ้อย
เอา
จับบ่ได้ได้เร็วๆสิหาว
มาดิมา มามา
เอาหนีจากลูกก่อน เอ้ยมวนกรุบ อยากได้สระส่วนตัวนี้สระโคลนนะคะนี่
อ่า
หุ่นหุ่น เฮ้ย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 
ถอย
อ้าปุงกี้เฮ้ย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 ไปแล้ว บ่ทันบ่ทัน เอาแล้วอาละวาดแล้ว
เอา ถอยถอย นี่อะไรกินไม่นานมันเจียว ถอยต้องมาใกล้ถอย ถอยถอย
อ่ะนมนมนมใส่ละมันเจียว พระเยซูมันโยนมันให้นี่ใส่ละ
ถอย
อืม
โอ้ ใส่ต้นกระปูเนาะ เอาเอา เอา
ดีตัว อ่ะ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 
โน่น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 ไปที่อื่นเลย
อ่ะพุ่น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 อ่ะพุ่นพุ่นพุ่น
มาถอย
ไอ้พุ่นนะพุ่น เฮ้ยเร็วขึ้นอย่างนี้มาทำไมมาเอาก่อน เออตกกี่ตัวแล้วแล้วเจ้าเจ้าตกกี่ตัว
ถอย
เร็ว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 
ถอยไปเอาเพื่อไม่เกี่ยวเลยผมเนี่ยเจ้า
บ่ น้ำโมได้แล้วไป
เอา เอาถอยมา มาถอยมา
เฮ้ย
ถอย
ย้อนเพิ่นกระหวงของกินอีกต่างหากเด้อกัน ฉลาดนัก มันเกี่ยวข้าข้อเด้อ อ่ะนี่นี่นี่พูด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 อ่ะพูดพูด ไปเอาไปเอาพูดพูดไปไปไป ข้าข้อไหน โอ้ย ยำเตกบ่ ผุ่นหัวหนึ่งอยู่ผุ่น บ่ยอม
อ่าอ่า
ผุ่นไว้เอาโยนนั่นเห็นบ่มันเจียวนั่นคอยโยนไว้ให้นั่น เอ้ย บ่ยอมเลยค่ะนี่
เอาเอา
ยำอยู่ ค่าข้อแล้ววะ <laughs> เฮ้ยตกใจเบิด อ่าเดี๋ยวไปเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าเลยค่ะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีจ้า